สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ
สวัสดี
สวัสดีจ้
ับ
คร
ยินดีต้อนรั
า
ับ
บท่านเข้าสู่ Channel Fanboy
ยูฮ
เยู้
เพิ่งปิดคลิปไปเมื่อกี้เองเพิ่งปิดคลิปไปเมื่อกี้เองนะ
ต่อเนื่องนะ
ไหนใครสัญญาบอกว่าเราจะเปลี่ยนสลับที่
เออ
อ้าวเออว่ะไม่เป็นไรที่เดิมนี่แหละ
รอก่อนขอเวลาหนึ่งนาทีเดี๋ยวฉันโยกในจอฉันเพราะเวลาเล่นของจอมันเปลี่ยนที
<laughs>
<laughs>
จัดตำแหน่งใหม่เหรอเดี๋ยวอายไลน์ผิดนะเดี๋ยวมองหน้าผิดที่นะ
เออใช่
เออ เออ
เออยังไงเขายังไงคนดูก็รู้
เออ
เขาก็รู
อยู่ดีเขาอัดมาเดิม
้ เออ
ก็ได้
อืม
แต่ใดๆ เรื่องนี้มาต่อกันอีกแล้วจ้า
ยังไง กับ Behind the
สิ
จ้า
Scene ของ Only Friends ใน อี พี ที่ห้านะจ๊ะ
จ้า
ใช่แล
ไปแล้วจ้า
้ว ตอนนั้นพีดีห้ามันทำอะไรกันนะ
อี พี ห้าหวานยัง หวานกรุบปะ
ขมสิ
ยังป้า
หวานกรุบ
ตอนนั้นยังข่มกันอยู่ป้า
อืม
หวานกรุบแล้วไม่ใช่หรอ
เริ่มหวานที่หกไหมเหรอ
อ๋อเหรอ
เออ
เริ่มหวานหกป่ะปลายห้าเริ่มหกป่ะ
ไม่ตอนนั้นตอน จำได้ว่าตอนอ๋อแซนเลไงแซนเลเริ่มหวาน
มันวันเกิดปะวะวันเกิดปะนะ
ที่ไปหาแม่ใน
อ๋อ
ในผับป่ะ
เจ้าหญิงเลไลขึ้นเสลี่ยงเหรอ
แล้วหญิงเลอะไรขึ้นเสลี่ยงทำไมอ่ะ
ตอนมอเตอร์ไซค์เขาอะเหรอ
อ่าใช่
ใช่ไหมแม่หญิงขึ้นเสลี่ยงถูกไหม
ถูก
ใช่
ถูก
เออ งั้นเราไปดูไปดูเฟิร์สขี่มอเตอร์ไซค์กัน
ป่ะ
อ่ะ
ไปจ้า
ไปจ้ะ นี่ไง
พี่เรไรมาขวางหน้ามอไซค์อุ้ย
เว้ย
ตึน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 
อ๋อ
โอ้ย
โอ้
โอ้ยมีบ่อรองงี้
มันมีเบาะรองแต่ว่าตอนตอนล้ม
ไม่เจ็บครับ แต่ว่าแขนหักเฉยๆ
ตอนอีกอีกเห็นภาพหนึ่งอะเอาเบาะออกอะไรเงี้ย
ไร้ซึ่งความเจ็บไปแล้ว เราเล่นเราเล่น ซีนนี้นะครับก็คือซีนที่ คุณมิวเขาต้องล้มนะครับ
เริ่มหวานแล้วไง
ซึ่งเพื่อการแสดงต้องให้ล้มจริงไปเลย
อ่าอ่าเริ่มเริ่มหวาน
จะได้สมจริง
นี่คือนอนรอใช่ไหม <laughs> นอนรอใช่ไหมนอนรอ
เฮ้ยแล้วแดดก็ไม่ร้อนเนาะ
เออโชคดีที่แดดไม่ร้อน
ไม่ต้องลุกอยู่เฉยๆรีบลุกสิเดี๋ยวนั่งไว้นั่งไว้
เออแล้วก็ป้อนแบบว่ามิวกินนี่ดีกว่าป้อนป้อนเออพอเพื่อนแบบเฮ้ยพอมันเปื้อนหมดแล้วนี่เดี๋ยวเช็ดพอพอแล้ว
นี่เดี๋ยวเราตักสปาเกตตี้ให้
ชอบที่เขาเล่นให้ดูก่อนเนาะ
เยอะไปไหมเนี่ยท็อปเฮ้ยมีเยอะนิดเดียว เด็กกำลังโตกินไปเถอะอ้ามนี่
อันนี้ที่ต้องทำเป็นมองไม่เห็นปะ
ได้
เลอะหมดเลยเอาเหรอเลอะเลยเหรอมามาเดี๋ยวเราเช็ดให้มา อันนี้เออ
อืม
อืม
น่ารักนะเราเนี่ย
อืม
นอกบทปะน่ารักเราเนี่ย
น่าจับนอกบทแหละ โอ้โห
ขายขายขายไปเดี๋ยวนี้
มันจะขึ้นรถใช่ไหมตรงนั้น
อยู่ จะรถกูอยู่ไหนวะแล้วข้างหลังคว้ามาอยู่นี่
เ
ไงรถมันติดไฟแดงอ่ะเพื่อนรถมันติดไฟแดงอ่ะ
ทำไรอ่ะ
ห้าสิบวิอ่ะ
ห้าสิบวิเหรอ
เออไม่ได้ถ่ายอยู่ไม่ต้องกอดก็ได้มั้ง
ทันปะ
เฮ้ย
แล้วกอดกันทำไมอ่ะเราชอบกันเหรอ
กอดทำไมอ่ะไม่ได้ติดไฟแดงเออขึ้นที่ขาก็ไม่มีอะไรครับ
ผมขึ้นครั้งแรกเพิ่งเคยเห็นครั้งแรก ที่ที่ที่แบบเป็นขึ้นแบบนี้ไม่ค่อยจะน่ากลัวครับแต่ว่าเอาจริงสบายนะ
มันเหมือนนั่งเครื่องเล่นอ่ะเพื่อน
ผมอยากไปทำงานแบบนี้ทุกวันเลย
แล้วก็เมื่อกี้มีลิกรถเสร็จก็จะเป็น ขับเองคันหนึ่งก็
เปลี่ยนเกียร์ผิดเพื่อนผมเปลี่ยนเกียร์ผิด
ผมก็ผมอ่ะจำผิดว่าตกเกียร์ลงเพื่อจะขึ้นเกียร์สองทีนี้เครื่องมันเงื้อนเงื้อนมันบอกให้เปลี่ยนเกียร์ได้แล้วเปลี่ยนเกียร์ได้แล้วผมก็หยิบกำคาตกเฮ้ยทำไมมัน ได้วะมันไม่ได้วะแล้วผมก็ปิดด้วยกลัวเครื่องดับ กระตุกกระตุกกระตุก
มอไซค์ด้วยนะว่ามอไซค์บอกให้เปลี่ยนเกียร์
ขึ้น เออก็หลังจากนั้นก็ก็เป็นไปได้ด้วยดีเพราะว่าแค่ take แรกไม่ได้ take แรกกังวลเพราะว่าจำผิดตะกี้ผมแกล้งไอ้นี่เลยนะตอนขับอยู่พอมันเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วผมแบบมีแบบบิดแกล้งแบบเงินเงินเงินให้เครื่องมัน
แต่ผมไม่ตกใจ
ผมกล่าวไว้เขาตกใจแล้วผมก็จะได้แสดงความเป็นแบบ เป็นแบบ
ความยิ่งใหญ่
ใช่มีความยิ่งใหญ่ขึ้นมาในตัว
มีความแบบ ฉันไม่ยอมหรอกนะแต่ผมไม่ตกใจ
หายกันไปหน้านิ่งๆ โอเคจบไม่ทำแล้ว
อ่านี่ไงนะ
มันอายจนขาขามันสั่น รักคุณเขาแล้ว รักคุณเขาแล้ว
ก็ตั้งเราสดเลยเนาะ
อืม
อุ้ย
อ๋อซีนที่นี่
บอลใต้มันมา
ซีนที่บอกกี้
เออเออ ไว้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 ใจเย็นไว้
โอ้ย
โอ้ยจับไม่อยู่จับไม่อยู่
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้แต่มันมีสิทธิ์รู้ปะวะ ว่ามึงรักไอ้มิวเคยเอามันด้วย
คือจะบอกว่า คนต่อยกันอะไม่มีแผล คนห้ามแผลตึม ไอ้เฟิร์สไอ้เฟิร์สสามแผลวันเนี้ยผมห้ามโดนแผลเลยไม่รู้โดนอะไรแตก
อุ้ย
โอ้ย
ใช่
นี่คือจะโชว์กล้ามหรือ
ตัวมันดิ โอ้โหใครจะห้ามไหว
แล้วไหนต่อยต่อยกันมีนะ
ต่อยกันนี่ คนต่อยมีแผล คนต่อยมีแผลคนต่อยไม่มีแผลคนห้ามมีแผล
เสียวมากนะ
จริง
ตอน
โชว์แผลคนห้าม
นี่วันนี้หนึ่ง
ข้างหลังสองอ่าหนึ่งบวมสองบวมสาม
นี่ด้วยนี่ด้วยเข้าโหนกแก้ไปหนึ่งเขาเรียกอะไรเข้าสัญญาณ
เข้าสัญญาณไปหนึ่ง
แล้วดูเสียงดูเสียง
อันนี้ถ่ายมาสองวัน เหมือนถ่ายมาประมาณสองสัปดาห์แล้วความเหนื่อย ซีนแต่ซีนไม่หนัก
ใช่ใช่คือตอนแรกคิดว่าคิด
ก็ใส่แรงกันเต็มอะเนาะแต่ละคน
เออ
เออ
ไม่เบา
ไม่เบา
แล้วก็คนห้ามก็ต้องออกแรงห้ามจริงอีก
สนุกสนุกเลยครับสนุกสนุก
สนุกสนุกเออ
จาก จากผู้หญิงสาวที่มาจีบกลายเป็นสาววายใช่ไหมทีเนี้ย
อ๋อเดทมาเดทนะวันนี้เป็นจริงๆในซีรีส์นะครับก็มาเดท
ใช่
ใช่
ก็มาฟังเพลง
ใช่
ก็ ก็ดีนะผมรู้สึกไวบ์ดีเพราะว่าเหมือนแบบพอพอมีเพลงขึ้นจริงๆมันทำให้เราแบบจูนอินง่าย
ใช่ครับแล้วก็พี่ๆวงเสียงก็สุดยอดมากเพราะว่าจริงๆแบบเพิ่งเคยฟังเพลงของเขาครั้งแรกเหมือนกันใช่ครับแล้วก็รู้เลยว่าแบบพอพอเขาเพลงเขาขึ้นมาอะไรเงี้ย mood mood ทุกอย่างอะไรเงี้ยมันมันแบบมันดีไปหมดเลยใช่ครับก็เลยเกิดมาเป็นซีนน่ารักน่ารักแบบนี้
ใช่ครับเพลงเพราะมากครับไปหาฟังกันได้นะครับ
ใช่ครับ Night Love Night Love ครับผม
ครับผม
ครับก็สนุกมากครับวันนี้
ก็วันนี้ก็
คนเยอะ
ใช่วันนี้คอนเสิร์ตคนเยอะมาก
ครับก็เลิกกองไวกว่าปกตินิดนึง
นิดนึงปกติเลิกสี่ทุ่มวันนี้เลิกสามทุ่มห้าสิบห้า
อ่าห้าสิบห้าประมาณ
โอ้เร็วห้านาที
แล้วก็ยังไงก็รอติดตามนะครับว่า Only Friends จะเป็นยังไงครับอยากให้ทุกคนรอติดตามครับเต็มที่มากครับ
ครับ ครับฝากด้วยนะครับ
เร็วเนอะ
เออ
เป็น ตึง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 เป็นเบื้องหลังที่พาเรามาดูแผลนักแสดง
ดู มาดูแผลนักแสดงแต่นักแสดงพยายามจะโชว์กล้ามให้เราดู
เอาเหรอนี่ว่าพาคินเหรอ
พาคินฉันรู้เลย
อืม
มีมาแล้วก็แบบ มีใช้นิ้วดันใช้นิ้วดันหน่อยหนึ่งฉันเห็น
อุ้ย
เอออย่าแกล้งพาคิน
เออ
เขาอุตส่าห์ลงทุนขนาดเจ็บตัวก็ไม่บ่นนะเห็นไหม
โอ้ยแต่ทุ่มเทกันมากเลยเนาะแล้วฉากเมื่อกี้ถ้าเราไปอยู่ใน
เล่นจริงเจ็บจริง
เออถ้าเราไปอยู่ในในเขาเรียกอะไรนั้นในที่ถ่ายทำอ่ะ
อืม
น่ากลัวนะเหมือนเขาแบบเขาทะเลาะกันจริง
เวลาคนมันตีกันน่ะ
เอ
เออมันมันไม่เบรกไง
แล้วคือทั้ง
โอ้โห สุดยอดเลยอะ
ทั้งสองคนทั้งนีโอทั้งเขาตัง ใส่แรงสุดไงแล้วคนห้ามมันก็ต้องห้ามสุดไหมล่ะ
อืม
เห็นตอนที่สะบัดเฟิร์สกับสะบัดมาร์กอะฉันยังตกใจเลย
เออ
เออแทบไม่อยู่เห็นไหมล่ะตอนไปห้ามอ่ะ
เฟิร์สนะไม่เท่าไหร่นะแต่หมาหัวทิ่มไปแล้วนะ
เออก็สะบัด
ทิ่มบอกไปเลย
ตุ้มลงไปเลยอ่ะ
โดนผลักกิ้งไปแล้วไง
เออ
ใช่
โอ้ยอด
แล้วอันนี้อันนี้ด้วยที่ตกใจคือกระสีตอนล้มล้มจักรยานอะ
เออ
ดังแผลเลยอะลงไปบนเบาะอะ
เออ
เรานึกว่าไม่มีเบาะเลยตอนแรก
แล้วต้องกะจังหวะให้ดีเนาะเพราะว่าตอนปั่นมาก็ปั่นมาปกติแล้วต้องล้มให้โดนเบาะอ่ะ
เออ
เออ
สุด
อืม
อืมจริงๆอยากเห็นฉากอันนี้มากขึ้นกว่านี้อะฉากที่แบบเขาเล่นกันในในความมืดอะที่เล่นเป็นแบบว่ามองไม่เห็นอะ
กิน
อ๋อ
อ๋ออ๋อ
ข้าวเหรอ
จำได้ไหมว่าเรา
อ๋อ
ว่าเราชื่นชมว่าเราชื่นชมมากเลยฉากนี้
เออ
อืม
เดี๋ยวรอดูน่าจะต้องมีแหละ
เนาะเนาะเนาะ โอเคงั้นต่อเลยไหม
ได้
อ๋อ
ทุกคนครับ อี พี ห้าขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใน
ไปจ้า
อี พี หน้าเจ้าวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บบั
บ
บาย
าย